ไม่เพียงแต่ปัญหาของน้ำและไฟเท่านั้นนะคะที่โรงพยาบาลปัตตานีจะต้องแบกรับค่ะปัญหาในเรื่องของการขนย้ายผู้ป่วยหนักนั้นก็ต้องเผชิญเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าจนถึงขณะนี้ค่ะโรงพยาบาลปัตตานีนั้นกลายเป็นโรงพยาบาลหลักนะคะที่ต้องรับผู้ป่วยจากสี่โรงพยาบาลที่ต้องถูกปิดชั่วคราวเพราะว่าน้ำที่ท่วมสูงไปดูภาพบรรยากาศของการขนย้ายผู้ป่วยกันค่ะ ผู้ป่วยหนักคนนี้พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทหารจากมทบสี่สิบหกต้องช่วยกันขนย้ายลงจากรถบรรทุกยกสูงเพราะว่าป่วยหนักนะคะจึงต้องนำตัวจากโรงพยาบาลโคกโพขับฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลปัตตานีท่ามกลางความห่วงใยของญาติที่เดินทางมาด้วยนะคะ เช่นเดียวกับหญิงตั้งครรภ์ท้องแก่คนนี้นะคะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนแม่ลานใช้รถยกสูงขนย้ายมาจากโรงพยาบาลแม่ลานซึ่งเป็นหนึ่งในสี่โรงพยาบาลที่ถูกปิดแล้วเพราะว่าน้ำท่วมค่ะซึ่งโดยปกติแล้วเส้นทางระหว่างอำเภอแม่ลานมายังโรงพยาบาลปัตตานีจะใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะแต่ว่าน้ำที่มีจำนวนมากระหว่างทางทำให้ต้องใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงนะคะจึงจะส่งตัวผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัยค่ะ ขณะที่การเดินทางมารักษาตัวของผู้ป่วยทั่วไปที่โรงพยาบาลปัตตานีเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะเพราะว่าด้านหน้าของโรงพยาบาลนั้นเต็มไปด้วยน้ำที่ท่วมสูงแต่ว่าโชคดีที่โรงพยาบาลนั้นก่อสร้างบนที่สูงทำให้ไม่ไหลเข้าท่วมภายในค่ะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับการดูแลโรงพยาบาลปัตตานีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีบอกว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องไฟและน้ำนะคะซึ่งในส่วนของไฟฟ้าได้มีการประสานการไฟฟ้าให้เตรียมสำหรับเครื่องปั่นไฟนะคะส่วนในส่วนของเรื่องน้ำประปาทราบว่าเหลือพอใช้ได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะจึงต้องสำรองน้ำอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้กระทบกับผู้ป่วยค่ะ
ใช้ไม่ได้เนี่ยเราระดมรถที่มีความจุน้ำทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรน่ะประมาณสี่คันเพื่อที่จะจะให้กับโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลเนี่ยเห็นบอกว่าวันหนึ่งจะใช้ประมาณห้าร้อยคิวถ้าเราให้คิวและเทียบแล้วจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรเพราะฉะนั้นถ้าห้าร้อยคิวถ้าเราเก็บตอนนี้เราเก็บน้ำเหล่านี้ไว้ทั้งหมดพอเกิดทางส่วนโรงพยาบาลปัตตานีหมดเนี่ยเราก็จะจำน้ำนี้เข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยงที่
ส่วนในเขตเศรษฐกิจสำคัญอย่างถนนมะกรูดอำเภอเมืองปัตตานีที่มีร้านค้าและสถานที่ราชการหลายแห่งยังจมอยู่ใต้น้ำถึงระดับเกือบหนึ่งเมตรนะคะชาวบ้านบอกว่าแม้จะเตรียมตัวขนข้าวของแล้วหลังทราบว่าจังหวัดยะลานั้นมีน้ำท่วมหนักและน้ำก็จะไหลมาสมทบที่จังหวัดปัตตานีแต่ว่าปริมาณน้ำก็สูงเกินความคาดหมายสินค้าจึงเสียหายหนักค่ะ ส่วนในพื้นที่รอบนอกเมืองปัตตานีอย่างที่ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกนะคะบ้านหลายหลังระดับน้ำเกือบถึงหลังคาค่ะบางหลังชาวบ้านต้องอาศัยชั้นสองของบ้านนะคะส่วนบ้านที่อยู่บนชั้นสูงหรือว่าบ้านริมถนน ก็จะกลายเป็นจุดรวมตัวของญาติและเพื่อนๆผู้ประสบภัยแต่เพราะมีสมาชิกอยู่ร่วมกันนับสิบคนทำให้อาหารและน้ำดื่มนั้นเริ่มขาดแคลนนะคะโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือชาวบ้านเล่าว่าเตรียมการเบื้องต้นนะคะโดยการขนข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ออกจากบ้านมาไว้บนที่สูงตามเต็นท์ที่พักชั่วคราวที่หน่วยงานต่างๆนำมาตั้งไว้รองรับบนถนนสายสี่สิบสองหรือว่าเส้นทางไปยังจังหวัดยะลาสายเก่านะคะแต่ว่าปริมาณน้ำที่มีมากทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นถึงถนนและเต็นท์ที่พักชั่วคราวค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่ถนนมะกรูดนะคะถนนสายนี้เป็นถนนสายสำคัญอีกสายหนึ่งของเมืองปัตตานีนะคะมีร้านค้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะอย่างที่เห็นว่าขณะนี้น้ำนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะและก็มีลักษณะของการทรงตัวส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของน้ำทะเลที่ยังคงหนุนสูงมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้การระบายน้ำนั้นเป็นไปอย่างช้าๆนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราจะต้องติดตามนั่นก็คือในส่วนของฝนนั้นจะกลับมาตกหนักอีกหรือไม่ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดปัตตานีค่ะ